สภาพความเสียหายของร้านขายไข่ริมถนนบางมูลนาคดงเจริญอำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตรหลังเกิดพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำรุนแรงเมื่อช่วงเย็นวานนี้โดยแรงลมพัดหอบเอาร้านค้าพังเสียหายทั้งหมด ส่วนวัดบางลำพูอำเภอบางมูลนาคแรงลมก็ทำให้ศาลาวัดขนาดใหญ่พังถล่มลงมาทั้งหลังทรัพย์สินภายในศาลาเสียหายทั้งหมด พายุฤดูร้อนในจังหวัดพิจิตรสร้างความเสียหายรวม แปด อำเภอครับมีบ้านเรือนได้รับผลกระทบกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม หลังคาเรือนวัด สอง แห่งโดยที่อำเภอบางมูลนาคเสียหายมากที่สุดมีบ้านพักได้รับผลกระทบ แปดร้อย หลังคาเรือนเสาไฟฟ้าแรงสูงโค่นล้ม เจ็ด ต้นทำให้หลายพื้นที่ยังไม่มีไฟช้าใช้งาน เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครสวรรค์ก็เกิดพายุฤดูร้อนรุนแรงในพื้นที่อำเภอหนองบัวบ้านเรือนเสียหายกว่า สิบ หลังคาเรือนบางส่วนต้นไม้ใหญ่หักโค่นทับโรงรถมีทรัพย์สินเสียหายขณะที่หน่วยงานต่างๆอยู่ระหว่างการสำรวจเพื่อให้การช่วยเหลือครับ